เถิบหน่อยครับเถิบห่างนิดนึงนะครับสีม่วง สีม่วงเถิบห่างนะครับไม่งั้นไม่เป่านกหวีดนะครับ ขอขยับนิดนึงครับขอขยับนิดนึง
โอ้โหสีแดงจะต่อให้เขาเองเอาให้ได้10
นะครับ
คนนะครับ
ล้างตาพี่อ๊อฟนัดล้างตา นัดล้างตา
เดี๋ยวแป๊บนึงสีแดงกำลังเอาตัวเข้าก่อน กรรมการจะโผล่แล้วเนี่ยไม่งั้นสีม่วง12 คนสีแดงเหลือ9 คนอย่างเงี้ย เอาพร้อมยังสีแดง
อ้าว พร้อมไหม พร้อมโอเค
คุณครูอย่าไปชักเองนะให้นักมวยชักก่อนนะ
อ้าวฟังนกหวีดในรอบที่สองชักเขย่อระดับอนุบาล
เดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยวค่อยดึงจ้าลูกเดี๋ยวค่อยดึงเถิบนิดนึง
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็น เย็นลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใจเย็นๆแป๊บนึง เดี๋ยวให้ครูเหยียบเข้าก่อนแป๊บนึง ฟังนกหวีดนะครับฟังนกหวีดนะ เอาละขึ้นมาแล้วจ้าน้ำเงินว่าไงแดงจะดึงกลับได้ไหมดึงกลับได้ไหมดึงกลับได้ไหมดึง
เอาละครับสีม่วงดึงสีม่วงดึงสีม่วงดึงสีแดงโอ้โห ไม่ไหว ท่านลงจากดอยมา
นะครับในรอบที่สองนะครับสีม่วงนะครับเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวจะรอชิงใช่ไหม
รอชิงครับ
ไปพักนะ